ก็โอเคนะทุกคนวันนี้ก็พบช่อง AKR เราเช่นเคย วันนี้ช่อง AKR จะมานำเสนอ ห้า วิธีเล่นน้ำสงกรานต์ยังไงให้สนุก ก่อนจะไปดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้ากดไลค์เสร็จแล้วก็ไปดูคลิปกันเลย เออคนว่าพูด เฮ้ย เฮ้ย คน คนมาแล้ว คนมาแล้ว สาด สาดเลย ไปเลยวะ โอ้ โอ้ คนมาแล้วสาด เอ้ย สาด สาด อ้าว เอ้าหนีไปใส่เบิดแล้วคือจังพอบังหันเฮ็ดอยู่ โอ้ย คนสิมาเดี๋ยวสิบ่งาม การเล่นน้ำสงกรานต์มันต้องเป๊ะ เป๊ะทุกตารางนิ้ว การทาแป้งก็ต้อง อืมวิเขียว ทาเลยนะ โอ้ย ต้องสี่แล้วอืม เลิศ พอ อืมได้การ ได้การทาแป้ง คนมาหรือบ่ เตรียมน้ำไว้ โอ้ยหมอมาซ้ำหาเอ้ยกูถ่ายจังวะ อุ้ยหน้ามิใส่แค่ไฟของ ของ ของคนเอิญว่าน้ำฟ้า มาเราก็ได้เอ้าไม่ใช่แล้ว ฝันที่ไหนที่ สิ เอาไปฟังที่เสียง มาฟ้ามือนี่นะสีฟ้าโอ้ยคน โอ้โห โอ้ยกูมีหมู่เล่นเล่นผู้เดียวก็ได้วะ อย่างนี้เดี๋ยวนี้ กูบ่มีคนมาละบาดกูสิม่วนจังได ไป บ่มีคนก็สาดแมงโลดสาด สาดแมงเลยนี่ไผบอกมาว่าหลาย เฮ้ยกูศูนย์ สาดแมงเลยอืม อุ้ยเหี้ย สาดแมงเลย สาดแมงเลยแม่ง เศร้ามวนสับแมงบ่มีคนสับ หนีกลับเพื่อน โอ้ยแข่งมาแล้วแข่งมาแล้วแข่งมาแล้วเลย เฮ้ยแม่งแข่งสิ เล่นเลยแม่ง อุ้ยเหี้ย สวนสาธารณะต้นแข่งแล้วคน คนน่ะสาดแม่งเลยสาด สาดแม่งเลยทุกคนสาด สาดแม่งเลย ไปแข้งหานึงนะเถอะวะ สาดแม่งเลยสาด สาดแม่งเลย
เอาอิหยัง
สาด มันมีรถมาสาดแม่งเลยไอ้บอกว่า ความร้อนมัน สาด อันสุดท้ายแล้ว ใส่แมงเบิดเลย เบิดกะติอีกเศร้าหลินแมงมันคนมาสาดทิพแมงเลย สาดทิพแมงนี่แต่อืมแข็งละโอเคนี่ทุกคนก็จบไปแล้วกับ ห้า วิธีเล่นน้ำสงกรานต์ยังไงให้สนุก ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชอบวิธีนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ช่อง AKR ด้วยนะทุกคน ว่าจะมาเจอกันคลิปใหม่ละวันนี้วันพรุ่งนี้นะ โอเค ไปละ see you bye.